สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์อาจารย์วัฒนโชติ เพ็งพริ้งนะครับ ประธานฝ่ายประชาสัมพันธ์ของโรงเรียนสาธิต ปทุมวันครับ ครับอยากจะทราบว่าตอนนี้ฝ่ายประชาสัมพันธ์มีความพร้อมและความมั่นใจสำหรับงานกีฬาสาธิตสามัคคีไปถึงไหนแล้วครับ
ครับก็ทางฝ่ายประชาสัมพันธ์นะครับก็มีความพร้อมก็ถือว่าการประชาสัมพันธ์เป็นหัวใจสำคัญที่จะให้ทุกคนได้รับรู้ข่าวสาร แล้วก็เป็นการกระตุ้นให้ทุกคนเนี่ยได้มาร่วมกิจกรรมของเรานะครับ ซึ่งปีนี้โรงเรียนสาธิตปทุมวันเป็นเจ้าภาพ ดังนั้นในการประชาสัมพันธ์เราก็เริ่มต้นตั้งแต่ในโรงเรียนของเราก่อนนะครับ ก็มีการติดป้ายไวนิลแล้วก็มีการตกแต่งสถานที่เพื่อเป็นการเชิญชวน ให้ทุกคนได้รับทราบว่าปีนี้เราเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันกีฬาสาธิตสามัคคี และในช่วงต่อไปเราก็จะมีป้ายเขาดาวนะครับ เพื่อจะนับถอยหลังเข้าสู่ การร่วมกิจกรรมของเราที่สำคัญในปีนี้นะครับ ส่วนด้านนอกถ้าเราจะสังเกตเห็นก็จะมีป้าย LED ซึ่งเราจะประชาสัมพันธ์ให้ทราบ ออกสู่สาธารณชนเกี่ยวกับเรื่องของประเภทกีฬา แล้วก็วันเวลาการแข่งขันเพื่อเชิญชวนทุกคนมาร่วมชม กิจกรรมครั้งนี้ครับ
ครับ แล้วสำหรับการดำเนินงานของฝ่ายประชาสัมพันธ์ตอนนี้ไปถึงไหนแล้วครับ
ครับตอนนี้เราก็จะออกสู่สถาบันต่างๆนะครับ ก็คือในช่วงสัปดาห์หน้าเราก็จะส่งป้ายไวนิลพร้อมด้วยโปสเตอร์ในการประชาสัมพันธ์ในการจัดการแข่งขันให้สู่สถาบันต่างๆ หลังจากนี้ในเดือนกันยายนก็คงจะประสานงานกับสื่อมวลชนนะครับ เพื่อจะ ส่งข้อมูลเผยแพร่ทางสื่อมวลชน อาจจะมีการสัมภาษณ์หรือทำสกู๊ปที่จะออกทางด้านหนังสือพิมพ์วารสาร แล้วก็ทางโทรทัศน์ตามที่จะได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆ ที่เกี่ยวข้องนะครับ
ครับสุดท้ายครับอยากให้อาจารย์ฝากเชิญชวนประชาชนผู้สนใจมาร่วมงาน กีฬาสาธิตสามัคคีปทุมวันเกมในครั้งนี้ครับ
ครับก็สิ่งสำคัญนะครับ การที่ให้คนอื่นมาร่วมงานของเรานั้น คนของเรากันเองนะครับคือชาวสาธิตปทุมวันต้องมาร่วมงานกันอย่างเต็มที่เต็มความสามารถก่อนนะครับ ทุกคนต้องถือว่าในช่วงนี้สิ่งสำคัญที่สุด หลังจากที่เราสอบภาคเรียนที่ 1 แล้วก็คืองานกีฬาสาธิตสามัคคี นั้นอยากเชิญชวนให้พวกเราชาวสาธิตปทุมวันทุกคนมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ในทุกด้านที่ เราถนัดและสนใจนะครับ เพื่อการเป็นเจ้าภาพที่ดีของการจัดการแข่งขันกีฬาครั้งนี้ แล้วก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนนะครับทั้งผู้ปกครอง ศิษย์เก่านะครับ แล้วก็ญาติๆของผู้ปกครองศิษย์เก่านักเรียนทุกคนเนี่ยมาช่วยกันเป็นกำลังใจ เพื่อจะให้งานและกิจกรรมครั้งนี้ดูสนุกสนานคลึกครื้นนะครับ แล้วก็เป็นที่เผยแพร่สู่สังคมและเป็นตัวอย่างที่ดีของเยาวชนต่อไปครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ